กินได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวลุงเนตรจะเอาไปลองทำเมนูเด็ดให้ดูนะครับ แมวตำน้ำพริกอะ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงเนตรจะพามาทำเมนูยำไข่ปลาซักเกอร์ลวกปลาดูดครับ ไข่ปลาซักเกอร์เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวมาชิมกับลุงเนตรนะครับ มันจะอร่อยไหม เนี่ยครับ ที่ลุงเนตรไปงมมา ได้แค่นี้ครับ สีสันสวยงามเลย ลุงเนตรจะลองเอามายำดูครับ นี่คือไข่ปลาซักเกอร์ของเรานะครับ เครื่องยำก็ไม่มีอะไรมากครับ มีพริกแดงจินดา มี หอมแดง มีกระเทียมครับ แล้วก็มีผักตำปึนครับ บ้านลุงเนตรเรียกผักตำปึน <laughs> แต่ภาษาไทยเนี่ย ผักครึ่งช่ายนะครับ น่าจะใช่ ลุงเนตรก็ไม่ค่อยถนัดครับ ภาษาไทย แล้วก็มะนาวครับ ลูกเดียวพอ เพราะว่าไข่ปลาซักเกอร์มันไม่เยอะ มีแค่นี้เอง เราไปดูขั้นตอนการทำกันครับ สูตรง่ายๆ สูตรลุงเนตรครับ จะกินได้ไม่ได้ ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวต้องลองกินดูครับ ซอยหอมก่อนครับ ยำแบบง่ายๆครับ กระเทียม แก้โควิดได้ดีเหมือนกันครับเนี่ย พริก ซอยครับ ซอยหยาบๆ สูตรลุงเนตรนะครับ แล้วแต่ใครจะทำยังไงก็ ถนัดใครถนัดมันครับ ทำแล้วจะกินได้หรือเปล่าลุงเนตรก็ยังไม่รู้เลย กล้าๆกลัวๆครับ ไม่เคยกิน แต่ไข่มันสีสวยมากเลย ซอยหมดหมดครับ อยู่บ้านนอกเรา ไม่มีไข่ปลาดีๆกิน ก็ ลองเอาไข่ปลาซักเกอร์ หรือว่าปลาดูดเนี่ย มาทำกินดูครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงไม่รู้ กินไปลุ้นไปด้วยครับแบบนี้ <laughs> มะนาวครับ เรียบร้อยครับ เรามาดูวิธีการยำเลย ขั้นตอนการทำเป็นแบบไหนครับ ลุงนี่ก็คิดเอาคนเดียวนะครับ สูตรใครสูตรมัน ตั้งน้ำครับ ตั้งให้เดือดแล้วเราจะเอาลวกไข่ปลาซักเกอร์ครับ น้ำเดือดแล้วครับ ไข่เทลงไปเลย ลงไปลวกครับ ผลออกมาจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะครับ ลองครั้งแรก ยังไงก็ให้สุกไว้ก่อน สุกแล้วครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ สวยเลยครับ อืมไข่สวยเลย นี่ครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับ น่ากินมาก รสชาติจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำก่อนครับ ลุงเนตรจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ ปรุงน้ำยำ แล้วก็น้ำปลา มะนาวครับ บีบลงไป กินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ ลุ้นครับ คนให้เข้ากันครับ น้ำปลากับน้ำตาล ปรุงรสขาดไม่ได้ครับ ผงลำ ช้อนเดียวพอครับ พริก หอมแดง ผักที่เราซอยเตรียมไว้ เทลงไปครับ น้ำยำ ต้องรสจัดๆครับ เกี่ยวกับยำเนี่ยครับ เผ็ดเปรี้ยว หวาน เค็ม ครบสูตร เดี๋ยวชิมดูนิดนึง โอ้ อร่อยครับ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง อื้อหือ อร่อยครับแซ่บ ทีนี้เราจะเอาน้ำยำราดนะครับ ราดลงบนไข่ปลาเลย โอ้โห น่ากินมากครับ แล้วจะกล้ากินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อ้าว ทำยำก็จามครับ ไม่ให้เหลือเลยน้ำยำลงหมดหมด นี่ครับหน้าตา เป็นไงครับหน้าตาน่าชิมไหมครับ น่าลองไหม เดี๋ยวไปชิมด้วยกันครับว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน และผลออกมากินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันว่ายำไข่ปลาซักเกอร์เนี่ยกินแล้วจะมีผลเป็นยังไงครับลุงเน่ก็กล้ากินบ้างไม่กล้ากินบ้างแต่จะลองชิมดูครับ เพราะว่าสีสันสวยงามมาก แล้วน่ากินด้วยครับ นี่ครับ ลองดูนะครับ ไข่มันสวยครับ นี่ครับ มันมันครับ มันกรุบกรุบ มันมาก อร่อยครับอร่อยไม่มีกลิ่นเลยครับไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยมาก กินได้ครับกินได้อร่อยด้วยครับ ต้องยกนิ้วเลย อร่อยจริง ตรงนี้ก็ ลุ้นๆอยู่ครับก็จะกินได้หรือเปล่า ครับเมนูนี้ลองทำดูนะครับ แต่รู้ว่าอร่อยครับไข่มันมันมากแล้วมันกรุบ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  คงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลุงเนตรจะกินกับข้าว ส่วนผู้แงนตอนนี้ตอนเช้าครับ ยังไม่แงนครับ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยำไข่ปลาดูดหรือว่าปลาซักเกอร์อร่อยมากครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ อร่อยมากครับ